สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่กับ พี่นัทนะครับ ซึ่งเป็น เจ้าของนะครับในโครงการของชานมไข่มุก วันนี้เราก็จะไปมอบ ใช่ไหมครับ
ครับให้พี่แก้วที่สุพรรณ
มอบของให้พี่แก้วที่สุพรรณพี่นัทก็เป็นผู้ที่ ฝึกสอนมีสูตรให้กับพี่แก้วนะครับ เมื่อวานก็ไปซื้อหม้อ
ใช่ครับ
ซื้อคือเตรียมมาทุกอย่างเลยนะครับ
เตรียมให้ทุกอย่างครับ
แล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนครับพี่
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีนี่เป็นเวลาหกโมงจะยี่สิบนาทีนะครับหกโมงครึ่งช่วงเช้าของเช้าวันเสาร์นะครับ จริงๆซึ่งเป็นวันที่พี่ต้องหยุดด้วยนะต้องพักผ่อนแต่ว่าในการช่วยคนเราก็เสียสละเวลานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสุพรรณบุรีกับพี่นัทเพื่อไปมอบของให้กับพี่แก้วนะพี่เนาะพร้อมไหมพี่
ใช่ พร้อมครับผม
ครับลุยเลยพี่
Premium Beat dot com.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดเขาดินแล้วนะครับ ก็อย่างเมื่อเช้านะครับ ที่เราจะเดินทางมาที่นี่ก็เราจะนำทุนมามอบเนาะโครงการชานมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว คือคนที่ชื่อพี่แก้วเนี่ยจะขายที่นี่เลย คือต้องบอกงี้ครับว่าสถานที่ที่เนี่ยวัดเขาดินที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นสถานที่เที่ยวด้วย ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมมีรถของญาติโยมเนี่ยฮะมามาเที่ยวมาอะไรเงี้ยก็เป็นการที่ซื้อค้าขายได้ดีมากเลยนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
นี่เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาของลงแล้วก็ ไปพูดคุยกับพี่แก้วกันครับโอเคครับ
Dot com. Premium Beat dot com.
โอเคครับเราก็มาถึงแล้วครับที่วัดเขาดินนะฮะก็วันนี้อยู่กับพี่อะไรฮะ
แก้วค่ะ
อ่าพี่แก้วนะเวลาพูดก็จะสั่นๆนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่นัทโครงการชานมไข่มุกนะครับ นี่ก็เป็น เอ่อทุกอย่างที่มูลที่มอบให้เดี๋ยวให้คุณนัทด้วยนะครับ
ครับผม
บอกเลยว่าวันนี้มูลที่นำอะไรมาบ้าง เป็นจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ เชิญเลยครับคุณนะครับ
วันนี้มูลนิธิที่มูลนิธินำมาครับก็อย่างแรกเลยก็เป็นบูธ บูธเนี่ยเราจ้างเขาทำก็เกือบ สี่พัน บาทครับเป็นบูธของแฟรนไชส์ของเราเองครับคือแฟรนไชส์ชานมบ้านฉันครับตอนนี้ก็ส่งมอบให้พี่แก้วก็เป็นสาขาที่สี่ครับสาขาหนึ่ง สอง สามอยู่ที่กรุงเทพครับสาขาสี่มาที่สุพรรณ ไม่รู้สาขาห้าจะไปที่ไหนฮะ
อืม
ที่เรามาให้ก็จะมีพวกไข่มุกครับคือเราขายชานมไข่มุกคือตัวหลักคือไข่มุกเลยฮะ ไข่มุกคือตัวหลักเลยของชาทุกตัวทุกน้ำฮะแล้วก็มีนมข้น มีนมข้นเราใช้เป็นนมข้นทีพอตครับสูตรเราแล้วก็จะมีผงเผือกผงเผือกนี้ใช้ทำน้ำเผือกฮะ ผงเผือกตาใบไม้แดงแล้วมีใบชาแดงตามือ ครับแล้วก็ใบชาเขียวใบชาเขียวตามมือเหมือนกันครับแล้วก็จะมีนมจืดฮะนมจืดเราใช้ของทีพอตเหมือนกันครับหวานมันครับตอนนี้หวานมันแล้วก็จะเป็นครีมเทียมมันใช้เป็นของดิมมี่ดิมมี่สีฟ้าตัวนี้ก็อร่อยถูกใจครับแล้วก็เป็นน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายขาวเราไม่เน้นนะครับว่าเป็นของยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรก็ได้ครับครับแล้วก็จะมีพวกเกลือครับเพราะว่าชามะนาวต้องผสมเกลือด้วยครับ โอเคครับแล้วก็มีตาชั่งดิจิตอลตัวนี้ก็ เจ็ดร้อยบาทครับเฉพาะตาชั่ง ฝั่งนี้ก็ จะมีกระปุกใส่ครีมน้ำตาลครับแล้วก็กระปุกใส่ไข่มุกจะมีแก้วฝาครับแก้วฝาแล้วก็ซื้อมาให้ตามจำนวนฮะแล้วก็ยังมีหลอดไข่มุกดูดไข่มุกหลอดใหญ่แล้วก็หลอดเล็กดูดน้ำสำหรับคนที่ไม่ใส่ไข่มุก จะมีกระบวยตักไข่มุกแล้วก็ที่กรองชาคือทุกอย่างพร้อมขายครับจะมีหม้อในต้มชาด้วยแล้วก็ จะมี พวกขวดครับเพราะว่าการขายของพี่แก้วเราจะ ขายเป็นขวดแล้วก็เทใส่แก้วทีนึงเราจะขายขวดที่ยี่สิบห้าบาท ขวดนี้ก็ซื้อมาให้พี่แก้วสองแถวห้าแถวนึงก็มีร้อยห้าสิบใบสองแถวก็สามร้อยสามร้อย ถ้าสามร้อยแล้วก็ขายก็ได้เยอะอยู่ฮะถ้าขายหมดนี่ครับ
<laughs>
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นของมูลนิธิบ้านพระพร support พี่แก้วครับสำหรับผู้ก้าวพลาดที่อยากเริ่มต้นใหม่ครับขอบคุณครับ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากขอบคุณบ้านพระพรและทีมงาน และผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่ช่วยสนับสนุนกับผู้ต้องขังที่พ้นโทษ อ่า อยากขอบคุณมากค่ะ และดีใจและจะสร้างอาชีพนี้ไปค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะบอกกับเพื่อนๆที่อยู่ข้างในที่ใกล้จะพ้นโทษ บ้านพระพรช่วยจริงนั่นจริงนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับเมื่อกี้ก็เป็นความรู้สึกจากพี่น้องผู้ก้าวพลาดที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลที่บ้านพรนะครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดที่มูลที่บ้านพรมอบให้กับพี่แก้วนะครับก็ ต้องบอกงี้ครับอยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจกับผู้ก้าวพลาด ยังมีอีกคนอีกหลายๆคนที่ต้องการการช่วยเหลือจากมูลที่บ้านพรนะครับถ้าคุณอยากจะทุกท่านอยากจะมีส่วนร่วมสนับสนุนผู้ก้าวพลาดก็สามารถติดต่อได้ที่มูลที่บ้านพรนะครับยังไงวันนี้เราขอบคุณมากและวันนี้ที่เราเดินทางมาถึงอยู่ที่จังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะ
นะครับไกลแค่ไหนเราก็ไปนะครับบ้าพรนะครับเราลงมือทำนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วเนาะในการเริ่มต้นชีวิตในการที่จะค้าขายสามารถบอกกับสังคมได้ว่าเราไม่เป็นคนเดิมอีกต่อไปนะครับยังไงก็แล้วแต่ใครอยากอุดหนุนพี่แก้วนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่วัด
ค่ะ จ้ะ เขาดินค่ะ
วัดเขาดินนะครับไม่ใช่ไป เขาดินดุสิตนะครับไม่ใช่นะวัดเขาดินนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับใช้ระยะเวลาเดินทางมาก็ไม่ไกลนะครับก็มีที่เที่ยวมีอะไรทุกอย่างนะครับก็ร้อนๆ ก็มากินชานมของพี่แก้วนะครับก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจกับพี่แก้วด้วยนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ